ขาวเล็กสเปคใครมีใครมีสเปคแบบขาวๆบ้างนะ แล้วทำไมเราชอบคนขาวก็ไม่ดูแดดบ้างเหรอประเทศไทยอะฮะ อยู่โซนไหน อยู่โซนแบบจะติดเส้นศูนย์สูตรอยู่แล้ว เพราะว่าประเทศไทยมันหาขาวยากเพราะแดดมันแรงมาก เมื่อกี้ผ่านร้าน ร้านนี้นี่อะไรนะขนมปังปิ้ง ขาวเล็กสเปคใครชอบขาวๆแต่เล็กใช่ปะไม่ดูแดดประเทศไทยไม่พอ มึงไม่ดูของกินแล้ว เห็นขนมปังปิ้งเมื่อกี้กูยังหิวเลย
เออแบบ
ถามว่ากลัวไหมดีกว่าตอนเนี้ยโอ้แอร์เย็นมาก มันเย็นจริงๆอะมันเย็นไม่ได้โกหก เหมือนเลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ เหมือนรถผู้ชายไม่มีผิด
ไปได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหนิงอีกแล้วนะคะ แล้วก็ทีมงานเดอะแก๊งของเรา ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะพาไปดูน้องขาวเล็กสเปคไข่ขาวเล็กสเปคใครมีใครมีสเปคแบบขาวๆบ้างนะ แล้วทำไมเราชอบคนขาวก็ไม่ดูแดดบ้างเหรอประเทศไทยอะฮะ อยู่โซนไหน อยู่โซนแบบจะติดเส้นศูนย์สูตรอยู่แล้ว เพราะว่าประเทศไทยมันหาขาวยากเพราะแดดมันแรงมาก ซื้อมากันแดดอะเออเพื่อมันจะได้ขาวบ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะคะเราจะไปรีวิวรถคันไหนแล้วก็ไป test drive รถคันนั้นเนี่ย feeling จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่เสน่ห์ของเจ้าคันนี้นะบอกเลยแบบเออหลังจากที่เคยแบบก็ซ้อนผู้ชายนี่แบบเขาเรียกว่าอะไรนั่งคู่กับผู้ชายอยู่ทางเบาะด้านหน้าตรงนี้นะคะ
ฟังอยู่นะ
จะบอกว่า เป็นคนที่ในใจรถในใจที่อยากได้นะความที่เราแบบชอบความเร็วชอบความแรงเราจะอยากได้รถไซส์ที่แบบเครื่องยนต์ไซส์ใหญ่ๆนิดนึงจะได้แบบเออแรงๆเหยียบมันๆแต่พอได้มานั่งคันนี้ หรือว่าคันที่เคยนั่ง <laughs> ที่เป็นรถสเปคเดียวกันรุ่นเดียวกันแบบนี้จะบอกว่าแอบถูกใจอยู่ เพราะว่าความแรงก็ได้อยู่นะ เคยแบบ ไปด้วยกันเนี่ยขับประมาณร้อยห้าร้อยหกยังนิ่งอยู่เลย ซึ่งไม่เชื่อเลยว่ารถไซส์ขนาดเธอนี้คือร้อยห้าร้อยหกได้ แอบแปลกใจอยู่เหมือนกันแล้วคือ feel ห้องโดยสารค่อนข้าง ไม่ body นะ body ตัวรถเนี่ยถึงแม้จะมีความกระทัดรัด แต่ feel ห้องโดยสารคือค่อนข้างกว้าง นั่งสบายพร้อมมากับ feature ที่บอกเลยว่า สุดแห่งแบบที่สุดแห่งความทันสมัยอ่ะคือมัน feel เหมือนแบบมันเป็นรถรถยอดนิยมรุ่นหนึ่งแบรนด์หนึ่งเนาะแต่ว่า feel ของห้องโดยสารหรือ option feature ต่างๆที่ให้ เหมือนกับเราซื้อ Mercedes-Benz ซื้อ บี เอ็ม ซื้อรถพรีเมียมเลย ถือว่าแบบ ถูกใจอ่ะ เป็นรถที่แบบว่าผู้ชายขับก็ดูเท่ดูสปอร์ตดูน่าโดนนะ เออผู้หญิงขับก็ดูแบบว่าเอ้ยสวยเรียบหรูสปอร์ตเชียวบอกว่าเสน่ห์ของคันนี้นอกจาก อย่างที่บอก body กระทัดรัดแต่ว่าก็มีความกว้างของห้องโดยสาร มี feature ที่แบบครบถ้วนแล้วนะ การเข้าโค้งเนี่ยการขับสนุกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความแบบโดดเด่นของเจ้าคันนี้ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะว้าวขนาดไหน อือหื ถามว่ากลัวไหมดีกว่าตอนเนี้ย นิ่งอยู่โหเข้าโค้งฟิวแสดงกับคันข้างๆอยู่แล้วยังยังนิ่งอยู่เลย เห็น feedback จากทั้งลูกค้าหรือผู้ใช้จริงมาแล้วด้วยแหละ ว่าแบรนด์นี้ค่อนข้างมีความแบบเข้าโค้งสนุกขับสนุก แล้วก็ มีความสปอร์ตที่เหนือระดับกว่า หลาย ๆ แบรนด์ เมื่อกี้ผ่านร้าน ร้านนี้นี่อะไรนะขนมปังปิ้ง ขาวเล็กสเปคใครชอบขาวขาวตัวเล็กๆใช่ปะไม่ดูแดดประเทศไทยไม่พอ มึงไม่ดูของกินแล้ว มึงอยากได้ตัวเล็ก มึงอยากได้ตัวเล็ก มึงไม่ดูของกิน ดูแต่ละอย่าง เห็นขนมปังปิ้งเมื่อกี้กูยังหิวเลย
เออแบบ กินเลยอ่ะ
ดูด้วยดูด้วยของกินคือประเทศไทยของกินอร่อยมาก แล้วแต่ละเมนูนะ โอ้โห เด็ดเด็ดจำจำบอกเลยว่าจานเดียวไม่เคยพอ แต่แบบได้คนตัวเล็ก ชวนไปกินหมูกระทะเต้งเอาไปกินควงแขนไปกินชาบูกันนะเปล่ามึงชวนกูไปกินชาบูมึงบอกมึงอยากได้เมียผอมโอ้โห คิดได้ยังไงครับผม ไม่ไหวนะแบบนี้ หิวน้ำอะ โอ้โหแอร์เย็นมาก โอ้โห เอากระติกน้ำมาคือแบบ วางไว้ใต้ขาแบบเย็นน้ำเย็นเชียว
เล่นใหญ่อะ เล่นใหญ่อะ
มันเย็นจริงๆมันเย็นจริงๆนะมันเย็นไม่ได้โกหก ลองชิมก่อน อื้อหือ
โดดไม่ขึ้น
และนี่ค่ะข่าวเล็กสเปคไทยคันที่ฉับพามารับชมนั่นเองนะคะ นั่นคือ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม นะคะ High Connect ค่ะ ซึ่งมากับนวัตกรรม Sky Active อีกด้วยนั่นเอง นวัตกรรมที่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากของความแรงและความสปอร์ต ที่จับลงอยู่ในทุกส่วนของตัวรถ ไม่พอค่ะเขามาคอนเซ็ปต์ Soul of Motion นะคะ หรือว่าโคโดเนาะ Soul of Motion เนี่ย มีคอนเซ็ปต์หลักเลยคือ ผสมผสานความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวพลิ้วไหวนะคะ ให้ลงตัวอยู่ในคันนี้ค่ะนะคะนั่นคือดีไซน์ของกระจังหน้าคอนโซลหน้าต่างๆนะคะจะบอกว่าคันนี้กระจังหน้าจะได้ของความสปอร์ตมากเลยนะคะรวมถึงระบบไฟส่องสว่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรเจคเตอร์นะคะ daytime running light ตัดหมอกนะคะ มาครบถ้วนเลยค่ะ ล้อแม็กเองก็เป็นแม็กที่สวยสมกับความเป็น Soul of Motion เลย รวมถึงอย่างที่บอกว่าเขาเป็น Eco Car หลายคนจะติดภาพจำของความเป็นรถที่body กระทัดรัดนะคะ ถามว่าคันนี้กระทัดรัดไหมก็กระทัดรัดอยู่นะ แต่ว่าเขาก็เปิดไม่ออกอะคุณผู้ชม แล้วก็มีระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยดูอย่างด้านท้ายนะเซ็นเซอร์ท้ายสี่บอกเลยว่าอีโคคาร์เนี่ยหายากมากกับการจัดเต็มทั้งเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ เรื่องของความหรูหราเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวมาดูภายในบ้างว่าเด็ดขนาดไหนค่ะ และนี่คือภายในของเจ้าคันนี้ค่ะ ที่เรียกได้ว่าโอ้โห กว้างขวางมากนะคะ ขออนุญาตปรับเบาะนี่เพื่อเห็นความกว้างกว้างมากจริงๆแล้วก็สามารถปรับเบาะได้หลาย step ด้วยบวกกับนะคะจะบอกว่าคันนี้ถือว่าให้มาแบบคุ้มค่ามากเลย คือพวงมาลัยดีไซน์สวยนะคะ ดีไซน์สามก้าน ดีไซน์สปอร์ตไม่พอเป็น full multifunction ค่ะนะคะ ก็คือมีทั้งในเรื่องของนี่เลยฟังก์ชันการ control จอ media แล้วจอนะให้ถึงขนาด เจ็ด นิ้ว ขนาดจอใหญ่มีมิตินะคะ multifunction เขาเนี่ยก็สามารถ control ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน channel ช่องทางของ media เนาะเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะนะคะรวมถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นระบบ cruise control ซึ่งบอกเลยนะว่าความเป็นอีโคคาร์เนี่ย หารุ่นดูได้เลย หานับรุ่นนับคันดูได้เลย น้อยมากที่จะมีฟังก์ชัน cruise control นะคะ หรือว่าฟังก์ชันระบบรักษาอัตราเร็วคงที่อัตโนมัติแบบนี้ บอกเลยว่าคันนี้คือคุ้มจริงอะนะคุ้มจริงให้เยอะมากฟีเจอร์เขานะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบอนาล็อกนะจอจอตัวแสดงผลเนาะมอนิเตอร์ด้านหน้าเนี่ยเป็นจอแบบอนาล็อก แต่ว่าดีไซน์สวยงาม ก็ข้อดีของความเป็นอนาล็อกคือเวลาเราขับรถนะรอบขึ้นต่างๆเนี่ยโอ้โห มันจะได้ feel ความขับมันมากเลย เราก็มีจอเป็น เอ็ม ไอ ดี นะคะสองจออยู่ด้านข้าง โชว์อะไรบ้าง โชว์ความแบบพวกระบบเกียร์ โชว์พวก detail ต่างๆของตัวรถ และที่สำคัญเลยคันนี้ เท่าที่โชว์นะ คือไมล์น้อยมากจริงๆ ไมล์แท้แล้วไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ระดับแบบเออหลักหมื่นนะคะ โอ้โห ถือว่าเด็ดเลย แล้วก็ยังมากับ Heading Up Display เนี่ยชอบมากเลยนะ คือเวลาที่เราแบบขับรถอะขอปรับตำแหน่งที่ตัวเองขับขับถนัดนะคะ นี่เลย คือมันจะเห็นแบบเราขับรถไปใช่ป่ะทัศนวิสัยมันก็คือดี ดีไม่พอ Heading Up Display ค่ะ โชว์ความเร็ว คือถามว่ามันดีกว่าการดูหน้าปัดยังไง ถ้าเกิดอยู่ในจอแบบนี้เราอาจจะแบบว่าไม่สะดวกในการมอง แต่พอเป็น Heading Up Display แบบนี้นะคะ ขับอยู่บนท้องถนนมองถนนแต่ก็เห็นว่าตัวเองขับเร็วเท่าไหร่นะคะ ก็ดีค่ะชอบชอบมาก แล้วก็มีไม่กี่รุ่นที่จะมี Heading Up Display ก็จะเป็นรุ่นตัวท็อปๆพวกเบนซ์พวกอะไรไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้ารถยอดนิยมต่างๆจะยังไม่มีจะมีแค่ในค่ายมาสด้าเท่านั้นค่ะนะคะ ส่วนแอร์แอร์เย็นฉ่ำมากจริงๆ อันนี้คือแอร์เย็นมาก เย็นแบบเย็นของแท้ไม่โกหกไม่จกตามาลองนั่งดูได้ พร้อมกับนอกจากแอร์เย็นแล้วฟังก์ชันแอร์ใช้งานง่ายมากนะดีไซน์เขานะคะ ปรับง่ายใช้งานง่ายแล้วก็กระจายทิศทางได้ดี พร้อมกับคงความคลาสสิกหรูหราด้วยแอร์ดีไซน์ทรงกลมค่ะ ส่วนระบบเกียร์มาดูระบบเกียร์บ้าง ฟังก์ชันการขับขี่เนี่ยเจ้าคันนี้ถือว่าให้เยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าพูดจะระบบความปลอดภัยนะคะ i loop เนาะเอ่อ I E loop นะคะ หรือว่า I stop ซึ่งฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันของความประหยัดน้ำมันนะคะ เขาก็เลือกใช้เกียร์ออโต้ที่มันสามารถปรับ speed ได้ แล้วมันปรับได้ที่ตัวเกียร์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นความความขับมันขับสนุก การไล่จังหวะเกียร์นี่คือสนุกแน่นอน แล้วก็ยังมากับโหมดสปอร์ตค่ะคุณผู้ชมค่ะ ว้าวว้าวว้าวไปแล้วนะคะ ปรับโหมดสปอร์ตเพิ่มความเร็วและแรงได้ดังใจสั่งอีกด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นจอยสติ๊กหรือ iDrive เนาะที่เราใช้ control จอ media นะคะ feel เหมือนรถพรีเมียมจริงๆเนี่ยแล้วก็การใช้งานใช้งานง่ายด้วย รวมถึงตำแหน่งในการวางของเขานะเขาวางในตำแหน่งมือที่เหมาะสมมาก คือตำแหน่งคอนโซลกลาง คือมันเหมาะกับความแบบเหมาะกับทั้งแววฟังก์ชันการใช้งานแบบนี้นะคะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ด้วย ถือว่าค่อนข้างลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์มาก ส่วนเบาะนั้นเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคันนี้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ แต่ว่าชอบในความที่เป็นกำมะหยี่เนื้อพรีเมียม ดียังไงดีกว่ากำมะหยี่ธรรมดายังไง ก็คือมันจะช่วยแบบว่ากันน้ำในระดับหนึ่งแล้วก็มีความละเอียดเนียนนุ่ม นั่งสบายนุ่มมากค่ะนะคะบวกกับชอบในความที่ดีไซน์เบาะน่ะเป็นดีไซน์ที่รองรับร่างกายเราพอดีเลยเห็นปะรองรับสรีระของผู้โดยสารค่ะนะแม้ว่าคุณจะขับขี่ไปไกลขนาดไหนอ่ะมันก็จะลดแล้วก็ชะลอความเมื่อยล้าไปได้เยอะ บอกแล้วว่าคันนี้คือสวยครบจบเลยเราก็ขาวด้วย สีขาวคันเล็กกระทัดรัดนะคะ พร้อมกับราคาผ่อนสบายๆค่ะ เริ่มต้นที่เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็มาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้ค่ะ และส่วนวันนี้นะคะก็ได้รู้จักเจ้าขาวเล็กสเปคไทยไปแล้วนะคะ มาดูกันว่า อี พี หน้านี่จะพาไปรีวิวและมอบความสนุกสนานกับเจ้าคันไหนกันต่ออีกบ้างค่ะ แต่นอกจากนี้นะพี่ๆยังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ทางทุกๆช่องทางของเราเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด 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 นะคะ Line แอดค่ะ at ATCARSALE หรือว่าเพจ Facebook ของเรานะคะรถยนต์มือสอง AT Car Sale มาตรฐานสูงสุดของรถยนต์ใช้แล้วนั่นเองก็คือ search ใน Facebook ได้เลยนะ at AT Car Sale เหมือนกันค่ะ และอีก สามร้อย กว่าคันทางด้านหลังนี้ของเราเลยนะคะ มีรถให้คุณเลือกสรรมากกว่า สามร้อย คันนะคะมาตรฐานสูงสุดของรถยนต์ใช้แล้วค่ะ เน้นคัดรถสวยเกรด A Premium มาให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาถูก นอกจากได้เป็นเจ้าของในราคาถูกแล้ว service ดีๆค่ะ warranty สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร พร้อมกับส่วนลดของแถมเพิ่มเติมอีกมากมายเลยค่ะ ฝากพี่ๆนะคะไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับช่อง เอ ที Channel ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็อีกช่องทางใหม่นะคะ ช่อง TikTok นั่นเองก็ search ได้เลยเนาะ AT Car Sale ค่ะนะคะขอหัวใจให้กับพวกเราเยอะๆด้วยค่ะส่วนวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ